ในวันที่ สามสิบ เมษายน คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เฮลิคอปเตอร์ลำแล้วลำเล่าของสหรัฐอเมริกาบินออกจากดาดฟ้าในเมืองไซ่ง่อน ทิ้งผู้คนนับพันที่ยังเกาะรั้ว ร้องไห้ ขอเพียงโอกาสที่จะหนีตาย เสียงปืนดังไม่ไกลนัก กองทัพเวียดนามเหนือกำลังรุกเข้ามา และธงแดงดาวทองก็ใกล้จะถูกปักกลางเมืองหลวงของเวียดนามใต้ นี่คือวินาทีที่โลกได้เห็นครับ สหรัฐอเมริกา มหาอำนาจผู้ไม่เคยแพ้ในสงคราม ต้องก้มหน้าและล่าถอย สวัสดีครับ หมอบีมนะครับ จากช่อง thedocdiary ครับ กลับสู่รายการ TheDPodcast กันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ครั้งที่แล้วครับ ก็ได้พาทุกท่านเนี่ยเข้าไปรู้จักเกี่ยวกับสงครามเวียดนามกันมานะครับ แล้วก็ไปดูกันมาว่าผู้ชนะในสงครามเวียดนามในครั้งนั้นเนี่ยก็คือเวียดนามเหนือครับ และผู้ที่ต้องพ่ายแพ้ไปก็คือสหรัฐอเมริกาและเวียดนามใต้ วันนี้ครับก็อยากจะพาทุกท่านเนี่ยกลับเข้ามาสู่เรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งครับ โดยที่จะพาไปสัมผัสบรรยากาศครับ ในวันที่ถือได้ว่าเป็นจุดจบของสงครามเวียดนาม วันที่เวียดนามเหนือสามารถยึดครองเมืองไซ่ง่อนได้อย่างสมบูรณ์ ซึ่งไซ่ง่อนนะครับเป็นชื่อเมืองหลวงของเวียดนามใต้ และในปัจจุบันครับก็ได้มีการเปลี่ยนชื่อเมืองเป็นโฮจิมินห์ซิตี้ สำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้ฟังเรื่องจากตอนที่แล้ว สามารถกดเข้าไปรับฟังได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าฟังมาแล้ว ก่อนที่เราจะเริ่มเรื่องในวันนี้ครับ ขออนุญาตปูพื้นฐานเบาๆนะครับ recap สั้นๆ ให้ทุกท่านฟังเกี่ยวกับสงครามเวียดนามกันก่อนครับ หลังจากสงครามโลกครั้งที่สองเกิดขึ้นนะครับ โลกของเราเนี่ยถูกแบ่งออกเป็นสองขั้วอำนาจครับ คือค่ายคอมมิวนิสต์นำโดยสหภาพโซเวียตและจีน อีกค่ายหนึ่งนะครับคือค่ายทุนนิยม เสรีนิยมนำโดยสหรัฐอเมริกาทั้งสองมหาอำนาจครับไม่ได้รบกันตรงๆนะ แต่มีการแข่งขันในการสร้างอิทธิพลผ่านพวกเทคโนโลยีต่างๆ และที่สำคัญคือสงครามตัวแทนหรือที่เรียกว่า proxy wars ครับ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเรานะครับก็กลายเป็นสมรภูมิที่สำคัญครับ เพราะทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยเชื่อว่ามันมีทฤษฎีโดมิโนอยู่ ก็คือถ้าเวียดนามครับล้มลงไปและตกไปอยู่ภายใต้คอมมิวนิสต์เนี่ยประเทศเพื่อนบ้านต่างๆครับที่อยู่ใกล้ๆกันไม่ว่าจะเป็นลาวกัมพูชา หรือแม้แต่ไทยเนี่ยก็อาจจะล้มตามด้วยเช่นกันครับในตอนนั้นเองนะครับเวียดนามเองเนี่ยเขาก็ได้มีการต่อสู้รบครับเพื่อต้องการเอกราชโดยการสู้กับทางฝรั่งเศส เกิดเป็นสงครามอินโดจีนครั้งที่หนึ่งขึ้น ผลก็คือครับฝรั่งเศสพ่ายแพ้ให้กับเวียดมินหรือเวียดนามทางตอนเหนือครับโดยกองทัพเวียดมินนะครับก็นำโดยโฮจิมินห์ครับก่อให้เกิดการประชุมที่เจนีวาครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ และมีการตกลงแบ่งเวียดนามออกเป็นเวียดนามเหนือและเวียดนามใต้ภายใต้เส้นขนานที่สิบเจ็ด ฝั่งเวียดนามเหนือนะครับนำโดยคอมมิวนิสต์ภายใต้ของโฮจิมินห์ได้รับการสนับสนุนจากโซเวียตและจีน และเวียดนามใต้เนี่ยเป็นฝ่ายทุนนิยมครับนำโดยโงดินเดียม และได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกา ทั้งคู่นะครับมีการตกลงกันว่าจะจัดการเลือกตั้งรวมชาติขึ้นในปี หนึ่งพัน เก้าร้อยห้าสิบหก แต่แล้วครับเวียดนามใต้และสหรัฐอเมริกาเนี่ยปฏิเสธครับเพราะว่ากลัวที่โฮจิมินห์จะชนะกลายเป็นความขัดแย้งที่ยืดเยื้อต่อมาต่อมาครับในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ จนถึงต้นทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ นะครับสหรัฐเริ่มส่งที่ปรึกษาทางการทหารครับเข้ามาช่วยเวียดนามใต้ประธานาธิบดีจอห์น เอฟ เคนเนดีนะครับเริ่มขยายบทบาทสหรัฐในเวียดนามและส่งทหารหลายหมื่นนายครับเข้ามาเพื่อสกัดคอมมิวนิสต์ไม่ให้ลามไปทั่วเอเชียขณะที่ในช่วงสมัยของประธานาธิบดีลินดอนบีจอห์นสันนะครับก็ได้เกิดเหตุการณ์อ่าวตังเกียครับทำให้สภาคองเกรสเนี่ยได้ขยายอำนาจให้ส่งกองทัพบุกได้อย่างเต็มรูปแบบเลยครับทหารอเมริกาครับจึงเพิ่มจำนวนจากหลักหมื่นเป็นหลักแสนและสูงสุดกว่า ห้าแสนสี่หมื่น นายในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ครับแม้อเมริกานะครับจะมีเทคโนโลยีที่เหนือกว่านะครับไม่ว่าจะเป็น บี ห้าสิบสอง นาปาล์มหรือ Agent Orange ครับแต่กลับเกิดปัญหาทางด้านภูมิประเทศครับคือป่าทึบภูเขารวมถึงพวกอุโมงค์กูจีที่เหล่าเวียดกงเนี่ยได้สร้างขึ้นทำให้เหล่าศัตรูเนี่ยสามารถซ่อนตัวได้ง่ายหรือแม้แต่กองทัพเวียดกงนะครับที่เป็นกองทัพแบบกองโจรก็ทำให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยต้องหวาดหวั่นเลยทีเดียวประกอบกับขวัญกำลังใจของทหารอเมริกันจำนวนมากเนี่ยก็เริ่มสิ้นศรัทธาในสงครามแล้วครับมันก็เลยกลายเป็นสงครามที่เราเห็นว่าอเมริกาเนี่ยไม่มีทางที่จะชนะได้เลยนะครับ ภายหลังการสูญเสียทหารกว่า ห้าหมื่นแปดพัน นายครับและบาดเจ็บกว่า สามแสน นายค่าใช้จ่ายมหาศาลมากกว่า หนึ่งหมื่นหกพันแปดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับถ้าในยุคปัจจุบันเนี่ยเปรียบเทียบค่าเงินเฟ้อก็คงประมาณหลายล้านล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วนะครับและตอนนั้นนะครับคนอเมริกันส่วนใหญ่ครับก็เต็มไปด้วยทหารผ่านศึกที่มีทั้งบาดแผลทางด้านร่างกายและจิตใจครับทำให้พวกเขาเนี่ยต้องหันไปพึ่งพายาเสพติดรวมไปถึงในสหรัฐอเมริกาเองนะครับก็มีการเผยแพร่ภาพอันโหดร้ายนะครับว่ามีเด็กผู้หญิงที่วิ่งหนีระเบิดนะครับนาปาล์มและมีการสังหารหมู่ที่เกิดขึ้นทำให้เกิดสังคมเนี่ยต่อต้านกระแสสงครามที่รุนแรงครับนำไปสู่การประท้วงและลุกลามโดยเฉพาะในหมู่เยาวชนและนักศึกษามันกลายเป็นสงครามครับที่เกิดการรบกันเองภายในบ้านของตัวเองจึงทำให้สหรัฐอเมริกาครับตัดสินใจทำการลงนามในสนธิสัญญาปารีสครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม โดยสหรัฐอเมริกานะครับเริ่มถอนทัพออกจากเวียดนามครับและประธานาธิบดีริชาร์ดนิกสันนะครับก็เริ่มใช้นโยบาย Vietnamization โดยการค่อยๆถอนทหารออกมาและปล่อยให้เวียดนามใต้ครับสู้ด้วยตัวเองแต่ทั้งนี้นะครับก็อาจจะยังมีการหนุนหลังช่วยเหลือเวียดนามใต้อย่างลับๆอยู่ครับไม่ว่าจะเป็นด้านอาวุธแต่ปัญหาคือครับเวียดนามใต้เองก็ไร้เสถียรภาพครับผู้นำเองก็มีการคอร์รัปชันและประชาชนเวียดนามใต้เองก็เริ่มหมดศรัทธาในตัวผู้นำ ทีนี้เราจะมาเข้าเรื่องของเรากันนะครับเรื่องการล่มสลายของไซ่ง่อนครับเหตุการณ์การล่มสลายของเมืองไซ่ง่อนเนี่ยต้องบอกก่อนจริงๆคือเมื่อเวียดนามเหนือหรือกองทัพของเวียดนามเหนือเนี่ยได้เริ่มประชิดเข้ามาเรื่อยๆนะครับไซ่ง่อนเองครับที่เป็นเมืองหลวงของเวียดนามใต้เนี่ยก็ไม่ได้ถือว่ามีเสถียรภาพสักเท่าไหร่นะครับเหตุการณ์ทั้งหลายครับมันก็เกิดขึ้นในช่วงก่อนปี หนึ่งพันเเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า แล้ว แต่เมื่อเข้าสู่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ครับ สถานการณ์มันเริ่มเลวร้ายขึ้น โดยเฉพาะต้นเดือนเมษายนครับในปีเดียวกัน กองทัพเวียดนามเหนือครับได้เริ่มยุทธการการรุกฤดูใบไม้ผลิก็คือการยกกองกำลังนะครับเคลื่อนลงมาจากทางเหนือครับแล้วก็เริ่มบุกยึดเมืองสำคัญสำคัญทางตอนกลางครับไม่ว่าจะเป็นเมืองเว้เมืองดานังก็ถูกตีแตกครับทหารเวียดนามใต้ก็ต่างพ่ายแพ้เกิดผู้ลี้ภัยนับแสนคนครับต้องหนีลงใต้ตอนนั้นนะครับถือได้ว่าขวัญกำลังใจของคนเวียดนามใต้เนี่ยตกต่ำอย่างหนักเลยครับและสหรัฐอเมริกาครับก็เริ่มประเมินแล้วครับว่าไซ่ง่อนเนี่ยไม่น่าจะสามารถรักษาเอกราชได้อีกแล้วแล้วก็ใกล้ที่จะแตกแล้วครับผ่านไปอีกประมาณสองสัปดาห์นะครับในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนครับกองทัพเวียดนามเหนือเนี่ยรุกเข้ามาใกล้กรุงไซ่ง่อนอย่างรวดเร็วเลยครับในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนะครับเครื่องบินเวียดนามเหนือนะครับได้ทิ้งระเบิดลงที่สนามบินที่อยู่ใกล้กับเมืองไซ่ง่อนครับทำให้การอพยพทางเครื่องบินเนี่ยเริ่มกลายเป็นอะไรที่ไม่ปลอดภัยอีกต่อไปเหลือวิธีเดียวครับที่จะทำการอพยพได้ก็คือต้องใช้เฮลิคอปเตอร์เท่านั้นและวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนครับปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า สหรัฐอเมริกาได้ประกาศปฏิบัติการ Frequent Wind ครับซึ่งเป็นการเปิดปฏิบัติการอพยพพลเรือนครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ครับถ้าเราอยู่ในยุคนั้นนะครับและยืนอยู่ในเมืองไซ่ง่อนเนี่ยเราจะพบว่าเราจะเห็นเฮลิคอปเตอร์ลำแล้วลำเล่าครับกำลังบินขึ้นลงไม่หยุดเลยครับจากสถานทูตสหรัฐอเมริการวมไปถึงจุดรวมพลหลายแห่งเพื่อทำการอพยพคนอเมริกันนะครับและชาวเวียดนามใต้บางส่วนไปยังเรือบรรทุกเครื่องบินในทะเลจีนใต้ครับภาพสัญลักษณ์ที่โด่งดังที่สุดนะครับก็จะเป็นภาพเฮลิคอปเตอร์เล็กครับที่กำลังลงจอดบนดาดฟ้าของอาคาร ซี ไอ เอ ในไซ่ง่อนมีผู้คนจำนวนมากเลยครับเบียดเสียดการปีนขึ้นบันไดหวังขึ้นไปครับแต่ก็ต้องมีชาวเวียดนามใต้หลายพันคนนะครับที่ต้องถูกทอดทิ้งไว้ให้อยู่ข้างหลังเพราะว่าไม่มีที่นั่งที่เพียงพอจนกระทั่งเมื่อเข้าสู่เช้าวันที่ สามสิบ เมษายนครับปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นวันสุดท้ายของไซ่ง่อนและเป็นวันสุดท้ายของสงครามเวียดนามด้วยเช่นกันในเช้าวันนี้ครับรถถังของเวียดนามเหนือเนี่ยสามารถพุ่งทะยานเข้าสู่กรุงไซ่ง่อนได้สำเร็จเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับรถถังหมายเลข สามเก้าศูนย์ ครับของกองทัพเวียดนามเหนือได้ทำการพังประตูทำเนียบประธานาธิบดีไซ่ง่อนลงครับและในเวลาเที่ยงตรงนะครับประธานาธิบดีซวงวันมินครับของเวียดนามใต้ได้ประกาศยอมจำนนต่อกองทัพเวียดนามเหนืออย่างไม่มีเงื่อนไขสุดท้ายครับธงชาติเวียดนามเหนือได้ถูกชักขึ้นเหนือทำเนียบกลายเป็นว่าสงครามเวียดนามในตอนนั้นสิ้นสุดลงอย่างเป็นทางการแล้วครับแต่ก็ต้องแลกมาด้วยการเกิดสงครามกลางเมืองที่ชาวเวียดนามต้องมาเข่นฆ่าและต้องมารบรากันเอง การล่มสลายของไซ่ง่อนในวันที่ สามสิบ เมษายน หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ครับ ไม่ใช่เป็นแค่การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองครับ แต่คือจุดสิ้นสุดของสงครามเวียดนามที่กินระยะเวลาเนี่ยยาวนานกว่า ยี่สิบ ปีเลยครับ สำหรับเวียดนามเหนือนะครับนี่คือชัยชนะครั้งยิ่งใหญ่ที่นำไปสู่การรวมประเทศเป็นสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม แต่สำหรับสหรัฐอเมริกาครับนี่คือแผลทางการเมืองที่ยังคงอยู่ในความทรงจำเป็นสงครามที่มหาอำนาจหมายเลขหนึ่งของโลกต้องยอมรับว่าตัวเองแพ้สำหรับชาวเวียดนามใต้นะครับความพ่ายแพ้นี้อาจจะหมายถึงความทุกข์ยากบางคนครับถูกส่งเข้าค่ายกักกันเพื่อปรับทัศนคติบางคนต้องเสี่ยงชีวิตออกเรือหนีกลายเป็นที่เรียกว่า boat people ล่องลอยอยู่กลางทะเลเพื่อแสวงหาชีวิตใหม่ วันนี้วันที่ไซ่ง่อนแตกไม่ใช่แค่วันจุดจบของสงครามเวียดนามครับแต่มันคือจุดสิ้นสุดของยุคหนึ่งในประวัติศาสตร์ของโลกยุคที่อุดมการณ์สองขั้วฉุดดึงประเทศหนึ่งให้กลายเป็นสมรภูมิเลือดและคือเครื่องเตือนใจว่าในสงครามมันไม่มีใครแหละครับที่จะเป็นผู้ชนะที่แท้จริง เอาละครับเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับเรื่องราวในวันนี้ก็ถือได้ว่ามาขยายความนะครับจากเรื่องราวในครั้งที่แล้วว่าสงครามเวียดนามก่อนที่เขาจะสิ้นสุดลงเนี่ยเขาสิ้นสุดยังไงนะครับก็หวังว่าทุกท่านเนี่ยคงจะได้เห็นภาพนะครับว่าวันสุดท้ายของไซ่ง่อนในวันที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างเชื่อเลยครับว่าถ้าเราอยู่ในจุดๆนั้นเนี่ยมันคงเป็นอะไรที่ทั้งเครียดทั้งอลหม่านแล้วก็ไม่รู้หรอกนะครับว่าชีวิตเราจะไปในแนวทางไหนต่อแต่อย่างว่านะครับสงครามไม่เคยก่อให้เกิดผลดีใดๆทั้งสิ้นครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับและนี่คือ TheDPodcast เรื่องราวดีๆที่อยากจะเล่า